ในที่สุดก็เข้าโรงภาพยนตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับภาพยนตร์ Live Action เรื่องล่าสุดของดิสนีย์มู่หลาน
I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all.
หลังจากหลบโควิดมานานหลายเดือน แต่ทว่าแฟนหนังก็ยังเฝ้ารอ เพราะหลังจากหนังเรื่องนี้เข้าโรงภาพยนตร์ไปแล้ว ต้องบอกเลยว่าได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมไปมากมาย โดยเฉพาะการแสดงของหลิวอี้เฟย ที่รับบทเป็นหัวมู่หลานในครั้งนี้ และในคลิปนี้ครับ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ย้อนไปดูภาพยนตร์ Live Action ของดิสนีย์ที่รีเมคมาจากแอนิเมชัน 2D สู่ฉบับคนแสดงใน Major Top Chart 10 ที่สุดภาพยนตร์ Live Action ดิสนีย์ดำเนินรายการโดยผมจูเนียร์ไมค์ครับ และภาพยนตร์ทั้ง 10 เรื่องนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
Don't ruin my morning.
อันดับที่ 10 Maleficent Mistress of Evil ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นภาพยนตร์ที่ถูกดัดแปลงมาจากแอนิเมชันเจ้าหญิงนิทรา ที่ตีความใหม่ให้ Maleficent เป็นผู้พิทักษ์ โดยในเรื่องนี้ก็เป็นภาคที่ 2 ของหนังชุด Maleficent แล้ว ที่เล่าเรื่องราวในช่วง 5 ปีนับตั้งแต่การสิ้นพระชนม์ขององค์กษัตริย์สเตฟาน เจ้าหญิงออโรราหรือเจ้าหญิงนิทรา ได้ขึ้นครองราชย์เป็นราชินีแห่งท้องทุ่ง โดยมีมาเลฟิเซนต์เป็นผู้พิทักษ์และคุ้มครอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี 2019 ได้คะแนนไปถึง 6.3 เต็ม 10 และคำวิจารณ์จากเหล่านักวิจารณ์ที่อาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่ 40% ครับ แต่ทว่าคนดูกลับชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มาก เพราะได้คำชมไปสูงถึง 95% เลยนั่นเองครับ อันดับที่ 9 Pete's Dragon ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นภาพยนตร์ที่รีเมคมาจากเวอร์ชันแอนิเมตปี 1977 ของวอลต์ดิสนีย์นั่นเอง กับเรื่องราวของเด็กชายหลงป่าคนหนึ่ง กับมังกรตัวเขียวเพื่อนรักของเขาในป่าอันไกลโพ้น หลังจากเจ้ามังกรเอเรียตในเวอร์ชัน 2D กับหนูน้อยพีซได้กลายเป็นขวัญใจมหาชนกันไปในยุค 70 จนในปี 2016 วอลต์ดิสนีย์ได้ชุบชีวิตเอเรียตให้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งในเวอร์ชัน 3D ที่มาพร้อมงาน CG ในโทนมืดอึมครึมที่ดูลึกลับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำคะแนนไปถึง 6.7 เต็ม 10 และได้รับคำวิจารณ์จากเหล่านักวิจารณ์ 88% พร้อมกับคนดูอีก 72% นั่นเองครับ อันดับที่ 8 The Lion King The Lion King ครับ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันคลาสสิกลำดับที่ 32 ของดิสนีย์ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับคำชมและรางวัลมากมาย อย่างรางวัลสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จนในปี 2019 แอนิเมชันเรื่องนี้ก็ถูกนำมาสร้างในฉบับ Live Action ที่มีความสมจริงที่สุด เหมือนกับจับสัตว์มาแสดงจริงๆ จนผู้กำกับอย่างจอห์นฟาโบรได้บอกว่ามันอาจจะดูไม่เหมือนภาพยนตร์ แต่เป็นเหมือนสารคดีมากกว่า และทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ได้คะแนนไปถึง 6.9 เต็ม 10 และได้รับคำวิจารณ์จากเหล่านักวิจารณ์ 52% พร้อมกับคนดูทั่วไปอีก 88% นั่นเองครับ อันดับที่ 7 ซินเดอ
They're all looking at you.
เรลล่า จากเทพนิยายปรัมปราที่ได้รับความนิยมสูงสุดไปทั่วโลก กับเรื่องราวของหญิงสาวที่ไม่ยอมแพ้ต่อความสิ้นหวัง หรือโดนรังแกจากครอบครัวแม่เลี้ยง โดยในปี 2015 แอนิเมชันซินเดอเรลล่าก็ถูกนำมาดัดแปลงเป็นฉบับ Live Action โดยได้ลิลลี่เจมส์รับบทเป็นเอลล่าหรือซินเดอเรลล่า ริชาร์ดแมดเดนรับบทเป็นเจ้าชายรูปงาม และเฮเลนาบอนแฮมคาร์เตอร์เป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวที่เนรมิตซินเดอเรลล่าให้กลายเป็นหญิงผู้งดงาม ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ได้คะแนนไปสูงถึง 6.9 เต็ม 10 ได้รับคำวิจารณ์จากเหล่านักวิจารณ์ 84% พร้อมกับคนดูทั่วไปอีก 78% นั่นเองครับ
Well, well.
อันดับที่ 6 Maleficent จากแอนิเมชันสุดคลาสสิกของดิสนีย์ในปี 1959 เรื่องเจ้าหญิงนิทรา หรือ Sleeping Beauty เรื่องราวของเจ้าหญิงผู้มีรูปโฉมงดงาม และจิตใจอันบริสุทธิ์กับแม่มดนางมารร้าย Maleficent จนกลายมาเป็นภาพยนตร์ Live Action ในปี 2014 ครับ ด้วยการเล่าเรื่องในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปจาก original โดยได้แองเจลิน่าโจลีมารับบทเป็น Maleficent และแอลแฟนนิงรับบทเป็นเจ้าหญิงออโรรา เจ้าหญิงผู้ถูกสาปตั้งแต่ลืมตามาดูโลก โดยแม่นางฟ้าทูลหัวของเขานั่นเอง และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ก็ได้คะแนนไปสูงถึง 7 เต็ม 10 พร้อมกับคำวิจารณ์ของเหล่านักวิจารณ์ 53% และคนดูทั่วไปอีก 70% ครับ
Watch out. You done wound me up. You ain't never had a friend like me.
อันดับที่ 5 อลาดิน หลายคนคงคุ้นเคยกับชายผู้มีชีวิตธรรมดาที่ตกหลุมรักเจ้าหญิงผู้เลอโฉม จนได้รับความช่วยเหลือจากยักษ์ในตะเกียงแก้ววิเศษ ในแอนิเมชันเรื่องอลาดินปี 1992 สู่การรีเมคในฉบับ Live Action ในปี 2019 ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนให้ดูร่วมสมัยมากขึ้น โดยได้นาโอมิสกอตมารับบทเป็นเจ้าหญิงจัสมิน มีนามาซูสรับบทเป็นอลาดิน และวิลสมิธรับบทเป็นยักษ์จีนี่ตัวหนังยังคงดูสนุกและให้ความบันเทิง พร้อมกับรายละเอียดปลีกย่อยที่เราเคยดูในแอนิเมชันมาแล้ว แต่มันก็ยังไม่เคยเบื่อ อย่างเพลง A Whole New World ที่ถูกนำมาประพันธ์ใหม่
Don't you dare close your eyes.
100,000 things to see.
Hold your breath, it gets better.
จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้คะแนนไปถึง 7 เต็ม 10 และได้รับคำวิจารณ์จากเรานักวิจารณ์ 57% พร้อมกับคนดูทั่วไปที่ต่างชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างมาก 94% ครับ อันดับที่ 4 Enchanted นี่เป็นภาพยนตร์ที่อาจจะไม่เหมือนภาพยนตร์ live action ทั่วๆไปครับ เพราะหนังเรื่องนี้ได้รีเมคตัวเองอยู่ในหนังเลยก็ว่าได้ครับ โดยการปูเรื่องราวของเจ้าหญิงจีเซลแบบแอนิเมชันและส่งต่อเรื่องราวสู่ฉบับคนแสดง ด้วยเวทมนต์ของราชินีนาลิซาผู้ชั่วร้าย Enchanted ครับ เป็นภาพยนตร์ที่ไม่เคยเป็นหนังแอนิเมชันมาก่อน แต่เป็นการ inspiration จากหนังเจ้าหญิงดิสนีย์หลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสโนไวท์ในตอนที่ร้องเพลงเรียกสัตว์ต่างๆ
Come, my little friends, as we all sing a happy little working song.
หรือซินเดอเรลล่าในฉากทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ยังมีการล้อเลียนขนบธรรมเนียมของตัวเองอีกด้วยนะครับ
How does she know she's yours?
People looking.
Don't sing. It's okay. You know, let's just walk. Can we walk? Okay.
Well, does she?
โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้เอมี่อดัมมารับบทเป็นเจ้าหญิงจีเซล เจ้าหญิงผู้หลงภพ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 7 เต็ม 10 พร้อมกับคำวิจารณ์ของนักวิจารณ์ 93% และคนดูทั่วไป 80% ครับ
Certain as the sun.
อันดับที่ 3 Beauty and the Beast เป็นภาพยนตร์ที่รีเมคมาจากแอนิเมชันของดิสนีย์ปี 1991 และได้ทำการรีเมคเป็นฉบับคนแสดงในปี 2017 ครับ โดยเล่าเรื่องราวการผจญภัยอันน่าอัศจรรย์ของเบล ที่รับบทโดยเอมมาวัตสัน หญิงสาวแสนสวยสดใสและเด็ดเดี่ยว ที่ถูกกักขังอยู่ในปราสาทของบีสที่รับบทโดยแดนสตีเวน ด้วยการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่ แม้เบลจะตกอยู่ในความกลัว แต่เธอก็ได้ผูกมิตรกับเหล่าชาวปราสาทผู้ต้องมน และเรียนรู้ที่จะมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอก เพื่อให้มองเห็นความอ่อนโยนของเจ้าชายที่แท้จริงที่อยู่ภายใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ได้คะแนนไปสูงถึง 7.1 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ถึง 71% พร้อมกับคนดูทั่วไป 80% เลยนั่นเองครับ
What to do, what to do, what to do. What to do indeed. Pooh? Christopher Robin.
อันดับที่ 2 Christopher Robin Christopher Robin ครับ เป็นภาพยนตร์ live action อันแสนอบอุ่น ที่นำวินนี่เดอะพูและผองเพื่อน ออกมาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์ ในรูปแบบแอนิเมชันผสมกับ live action โดยได้ยวนแม็กเกรเกอร์ มารับบทเป็นคริสโตเฟอร์โรบิน ในวัยกลางคนที่กำลังประสบปัญหาทำงานหนักจนเกินไป ไม่สามารถแบ่งเวลาให้กับครอบครัวได้ และในขณะที่ทุกอย่างอาจจะเลวร้ายไปกว่านี้ เขากลับได้เจอเพื่อนในวัยเด็ก แล้วไปวิ่งเล่นกันอีกครั้ง ในป่า100 เอเคอร์ แต่ทว่าเหตุการณ์นี้กลับเป็นจุดเริ่มต้น หลังจากที่คริสโตเฟอร์ออกจากป่ามา เขากลับลืมของสำคัญ จนทำให้ผองเพื่อนในวัยเด็กของเขาต้องออกตามหาคริสโตเฟอร์โรบินในใจกลางเมืองลอนดอน ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ได้คะแนนไปสูงถึง 7.3 เต็ม 10 และได้รับคำวิจารณ์จากเหล่านักวิจารณ์ 72% และคนดูทั่วไปอีก 83% ครับ และในอันดับที่ 1 The Jungle Book เชื่อว่าหลายๆคนครับ คงเคยได้ยินเรื่องราวของเมาคีลูกหมาป่าใน The Jungle Book ที่ออกฉายในฉบับแอนิเมชันปี 1967 แล้วต่อมาในปี 2016 ดิสนีย์ก็ได้นำ The Jungle Book มาทำเป็นฉบับภาพยนตร์ โดยใช้คนแสดงจริง และใช้ CGI สรรสร้างป่าดงพงไพรและสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยสายสัมพันธ์ต่างสายพันธุ์ ระหว่างมนุษย์และเหล่าสัตว์ป่า เด็กมนุษย์ที่ถูกเลี้ยงดูโดยครอบครัวหมาป่า หลังจากที่ถูกพ่อแม่ลืมเอาไว้ จนกระทั่งเด็กน้อยได้รับการช่วยเหลือ โดยบาเคียล่า เสือดำผู้ที่ทำให้เด็กน้อย ได้อยู่ในภายใต้การปกป้องของครอบครัวหมาป่าลูกสี่ที่เลี้ยงดูเด็กมนุษย์เช่นเดียวกับลูกตัวเอง พร้อมกับตั้งชื่อให้เขาว่าเมาคี ซึ่งแปลว่าลูกกบ เพราะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนเหมือนกันนั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ได้คะแนนไปสูงถึง 7.4 เต็ม 10 และได้คะแนนจากเหล่านักวิจารณ์สูงถึง 94% พร้อมกับคนดูที่ต่างชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน 80% ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพยนตร์ live action อีกหลายเรื่อง ที่ไม่ได้เข้ามาติดใน list Top Chart ในคลิปนี้ ด้วยคะแนนและคำวิจารณ์ที่อาจจะดูน้อยไปหน่อย อย่าง Dumbo ที่เข้าฉายในปีที่แล้ว Alice in Wonderland ทั้งสองภาคก็ด้วยครับ หรือแม้กระทั่ง The Nutcracker and the Four Realms
You're the only one who can stop her.
และภาพยนตร์ใน Top Chart ทั้ง 10 เรื่องนี้ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนนั้น มีหนังที่เป็นที่สุดอยู่ในดวงใจกันอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ว่าหนัง live action เรื่องไหนที่เป็นที่สุดของคุณ และก่อนจะจากกันไป หากใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องมู่หลาน เราขอแนะนำภาพยนตร์เรื่องนี้ในระบบ Screen X ที่ให้มุมมอง 270 องศา เพลิดเพลินกับภาพยนตร์ในทุกมุมมอง พร้อมกับความกระหึ่มของ Dolby Atmos ที่ให้มิติเสียงอันโดดเด่น
What is your name, soldier?
Hua Jun, Commander, son of Hua Zhou.
และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Major Group เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดหลากหลายสำหรับ Major Top Chart และผมจูเนอร์ไมในคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ